ช่วงนี้ไปติดตามรับชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน ตอนโครงการป่ารักน้ำครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ทรงทราบว่าป่าไม้ถูกทำลาย ราษฎรบุกรุกแผ้วถางป่าเป็นจำนวนมาก จึงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะป่าไม้ ทรงตระหนักถึงความสำคัญของป่าไม้อันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญ ดังพระราชดำรัสที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่บ้านถ้ำติ้ว ตำบลปทุมวาปี อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และทรงปลูกป่าเป็นตัวอย่างแก่ราษฎรจำนวนหนึ่งไร่ ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำคำจวง บ้านถ้ำติ้วอันเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการป่ารักน้ำแห่งแรกของประเทศไทย ทรงชักชวนให้ราษฎรร่วมกันปลูก ดูแลรักษาป่า และพระราชทานงานด้านศิลปาชีพแก่ราษฎร เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้
ส่วนผมก็ปลูกตามอ่างทุกอ่างไปเรื่อยๆ จนกินเงินเดือนของท่านไปเรื่อยๆจนฐานะดีขึ้นในช่วงหนึ่ง และท่านก็มาเยี่ยมเยียนประจำ
ท่านก็เลยเห็นยายยากจน ท่านก็เลยให้ยายนะไปปลูกป่ากินเงินเดือน ปลูกหมอนเลี้ยงไหมนะคะ ทำไปมีอาชีพค่ะ ยายก็มี อยู่มีกินย้อน พระราชินีแหละค่ะ
ปัจจุบันโครงการป่ารักน้ำครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนราษฎรได้ร่วมกันดำเนินงานโครงการพัฒนาและฟื้นฟูสภาพป่าพื้นที่โครงการป่ารักน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้วยการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่นการฝึกอบรมอาสาสมัครอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ การปลูกฟื้นฟูเสริมป่าต้นน้ำ การจัดทำฝายกึ่งถาวรและฝายถาวร รวมถึงการทำแนวกันไฟเพื่อให้ผืนป่าแห่งนี้เป็นต้นแบบของโครงการป่ารักน้ำ เป็นพื้นที่ต้นน้ำที่มีสภาพป่าไม้ที่สมบูรณ์ทางด้านนิเวศวิทยา ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ยั่งยืน และมีจิตสำนึกรักและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้มากยิ่งขึ้น
เราจะต้องดูแลพื้นที่บริเวณนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญมาก เราต้องดูแลพื้นที่ที่อยู่ข้างบน เป็นพื้นที่ต้นน้ำ เราต้องอนุรักษ์ต้นน้ำ อนุรักษ์ดินไว้ เพื่อป้องกันการพังทลายของดินนะฮะ แล้วก็ไม่ แล้วก็ชะลอการไหลของน้ำ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นสู่ป่าพื้นป่าที่พระองค์ทรงริเริ่มเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแห่งนี้ต่อไปครับ ให้ชาวบ้านมามีส่วนร่วม ร่วมแสดงปัญหา ร่วมแก้ไขปัญหา แล้วก็มามีส่วนร่วมในโครงการไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่า การก่อสร้างฝาย งานส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต
ในวันนี้ การปลูกและอนุรักษ์ป่าไม้ตามพระราชดำริ ได้ขยายผลไปทั่วทุกภูมิภาค ก่อเกิดผืนป่าน้อยใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของมนุษย์ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับความสำคัญของป่าไม้มาโดยตลอด เพราะการมีป่าทำให้มีน้ำ ดังพระราชดำรัสเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต
เรื่องป่านี้ข้าพเจ้า ก็พูดถึงเป็นประจำและไม่ย่อท้อที่จะพูดต่อไป เพื่อชักชวนให้คนไทยรักษาป่า อย่าตัดไม้ทำลายป่า จะทำให้ฝนฟ้าแล้งได้ การมีป่าทำให้มีน้ำ เพราะป่าเป็นต้นน้ำลำธารของแม่น้ำทุกสายในประเทศไทย ต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำไว้ใต้ดิน ช่วยต้านความแรงของน้ำป่า เป็นแหล่งของสมุนไพรและของป่า และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วย ดังนั้นการที่ท่านทั้งหลายช่วยกันปลูกป่าทั่วประเทศ จึงเป็นประโยชน์มาก